ผมเล่นตลกพี่ไม่ได้มาอวยพรให้ใคร ก็นี่พี่หม่ำก็บอกแล้วว่าเล่นตลกนะพี่
ขอให้พี่รวยครับ ขอให้ชีวิตพี่ยืนยาวครับ อ้อยครับ
แล้วก็เตะยอดหน้าแม่งเลยไอ้เท่งไอ้เฮี้ยนี่แม่งชอบไปเถียงเขาไอ้สัตว์เนี่ย เดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอมึง
ไม่เขาบอกให้อวยพรยาวๆไงวะ
ก็อวยพรก็ได้อยู่แล้วควาย เขาเป็นแขกเป็นผู้มีพระคุณกับเรามองหน้ากูทำไมมองหน้ากูทำไมฮะ มองหน้ากูทำไม
ไม่ครับพี่มาด่าผมทำไมเรา
มึงมาพูดเขาดีๆดิ ไอ้หน้า ก็มีจิตใจขอโทษนะพี่เดี๋ยวผมอวยพรให้อยู่แล้วต้องสอนอยู่แล้วมึงมีความคิดหรือเปล่าฮะ
ไม่ผมไม่ได้ก้าวร้าวเขาเลยนะพี่
มึงเงียบเลยมึงเงียบเลยเดี๋ยวกูจัดการเองพี่นั่งเลยครับพี่ครับ ไอ้คนไม่มีความคิดอย่างมึงเนี่ยมึงเกิดเป็นคนมาทำส้นตีนอะไรฮะ มึงอวยพรให้พี่เขาดิ ไอ้ฮาเนี่ยกูบอกหลายครั้งเลยเรื่องหาเรื่องอะไรกับคนกับแขกเนี่ย
อ๋อให้พี่มีความสุขแล้วกัน
สักวันต้องโดนส้นตีน มึงไว้หนวดหาพ่อมึงเหรอ ฮะ มึงคิดว่ากูกลัวมึง ว่างั้นเถอะ ฮะ
อ๋อก็เป็นเอกลักษณ์ไง
มึงไปไว้หนวดทำไมฮะมึงไปไว้หนวดทำไม ผมบอกมันกี่ครั้งแล้วกลัว เนี่ยมันชอบไว้หนวดนะพี่ผมไม่ค่อยชอบแต่ว่าหนวดพี่นี่สวยมากเลยพี่ปากคมใช่ไหมเนี่ย
ปาก
ครับเดี๋ยวผมอวยพรให้พี่เลยทีเดียวเลย
แล้วเมื่อกี้มึงด่าใคร
นี่ไงมีหนวดนี่ไง นี่มีหนวดเนี่ยผมบอกว่ามันไว้หนวดทำไมไอ้หน้า บอกมัน
เมื่อกี้เหี้ยเต็มหน้ากู
ผมลืมหันไงแล้วพี่ยิ้มอ่ะ
ครับ ก็ของานวันเกิดวันนี้นะครับ
พี่ที่หลังไม่ต้องขึ้นมาข้างบนนะ
เฮ้ยไอ้โหน่งเฮ้ย
น้องไม่เอาน้องเดี๋ยวลงสือพิมพ์อีกมึงไอ้ห่า
ไอ้โหน่ง
ไม่ต้องขึ้นมาข้างบนนะ ถือดิ ไม่ตลกเขาเล่นพี่แล้วนี่ให้เกียรติคนดูด้วยพี่เพราะคนดูเขาดูอยู่ อัดวิดีโอนะพี่นะ เข้าใจอะไรพี่โวยวายอะไรแขก
เฮ้ยเฮ้ย
ดูเลยเนี่ย
เฮ้ยกูทนไม่ไหวแล้วเว้ย แม่ง แม่งมาตั้งนานแล้วก็ไม่ให้กินนี่ห่าเฮ้ยแม่งให้กูถืออยู่เนี่ย
แล้วพี่ลงไปก่อนดีกว่าป่ะพี่
เดี๋ยวผมจะลงแล้ว
ไอ้เรื่องอวยพรเดี๋ยวมันต้องมีแน่
ติดใจคำพูดเมื่อกี้เนี่ยไม่ให้เกียรติผมเลย
พี่ต้องให้เกียรติคนดูแล้วก็
มึงเงียบไปเลยมึงเงียบไปเลย เงียบไปเลย กูบอกให้เงียบไม่เงียบฮะกูบอกเงียบไม่เงียบไอ้สัตว์เนี่ย
เงียบแล้ว
มึงต่อเราเถียงกันทำไมอ่ะ
เขาขึ้นมาบนเวทีนะพี่
เขาบอกเขาดีๆก็ได้
พี่ลงไปก่อนดีกว่าพี่
ไม่ลงอ่ะ
มึงลงไปเลยมึงลงไปเลยมึงลงไปเลยลงไป ลงไปเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งหลายครั้งแล้ว มึงไม่ลงบอกไม่ลงมันไม่ลงนะ ไอ้เท่งไงพี่ ไอ้เท่งไง
ไปไปไป ลงไปนะ ไป
กลัว
มาน่ะ เอ้าไอ้เฮียหลบทำเฮียอะไรเรา
เขาจะลงอยู่แล้วมึงไปเคลียร์หมาเน่ามาอีก
คราวนี้ผมจะไม่ลงแล้วพวกคุณลงมาเลยดีกว่า
เอาลงแล้วใครจะเล่นล่ะครับ
ผมเล่นเอง
คุณจะเล่น พี่เล่นตลกเหรอครับ ผมขอเสนอมุกนี้ซึ่ง
เท่าไหร่เท่าไหร่
มีตังค์ซื้อเปล่า
มีตังค์ซื้อเปล่าไม่รู้อ่ะ
ไปพี่ลงไปพี่ลงมา
ครับ ผมไม่ลงแล้ว ก็กูไม่พอใจกูไม่ลงแล้วอ่ะ
เฮ้ยแปะเฮ้ยแปะ
เดี๋ยวแปะบอกใครอะตรงนั้น
พี่ลงไปพี่เขาจะเล่นตลกกันมันจะได้จบไปพี่
ถ้าผมไม่ลงมีอะไรไหม
ไอ้น้องไอ้น้อง ไอ้น้องโอ้ยมังกรขึ้นไม่มังกร โอ้ยโอ้ยเอาละ
เอาละแม่งเตรียมหาที่นอนแล้วมึงอะ
ที่ละ ฮะกูเหรอ
ไอ้ดอกโดนตี ไอ้ดอกโดนตีเลย ไอ้ดอกโดน ไอ้เหี้ยดอกโดนโดนแล้ว ไอ้ดอกโดน ไอ้ดอกโดนไอ้เหี้ย
โอ้ ไม่น่าเป็นหัวหน้าเลยมึงเนี่ยเหรอ
เฮ้ยมึงวิ่งหา ตกลงมึงจะสู้คนไหมเนี่ยไอ้หม่ำ ไอ้เฮียนี่ก็โตเท่าควายไม่สู้คน มันต้องเจอกูซะแล้ว
เตรียมชุดมาแล้วไม่ฮาด้วย โอ้ย นกแขกเต้า
อินซีเหยียบโลกด้วยเหรอ
ว่าแมนไกลหน่อยเหยียบซุม
กูทนไม่ไหวแล้ว กูทนไม่ไหว พี่ห้องน้ำข้างไหนห้องน้ำ
ไปทำเฮียอะไรแล้ว มึงเป็นหัวหน้าคนมึงมาเคลียร์ดิ
เฮ้ยเรียกสคสเลยสคส
อะไรนะ
สคสเลย
สคสส่งความสุข
สหเรียกสหเลย
สหพ่อเฮียทส พี่มีลงมาเถอะ
ลงไปก่อนพี่
ไปลงไป
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
ลงไปเลยเฮ้ย ลงไปเลย
มีอะไรตู้
อะไรเดี๋ยวทำไมอ่ะ
มีอะไรเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยอ้าว ทำไมทำไมฮะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวลง
มึงกล้ากูเปล่า
ตู้มาเลยตู้
มึงหนีทำไมมึงหนีทำไม มึงมา ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้ยแม่งไม่กล้า เอาดิเคลียร์ดิ
เนี่ยพี่ มานี่เลย มานี่ มานี่ มานี่เลย
ไอ้เหี้ย
มานี่
เรียกใครอ่ะ
เดี๋ยวเราเล่นมุกกันต่อเลย
ไอ้
พี่หม่ำโดนตีไว้ พี่หม่ำโดนตบเลย พี่หม่ำพี่หม่ำโดนตบพี่หม่ำพี่หม่ำ พี่หม่ำของเรา
ไอ้เหี้ย เก่งอย่างนี้น่าจะไปตีมอไอ้ห่าเอ้ย
พี่ลงมาพี่มันไม่ฮาแล้วพี่จะมันจะเครียดหรือเปล่า แล้วจะมีเรื่องมีราวเปล่าพี่
จะลงอยู่แล้วหยิบเสื้อแล้วจะลงอยู่แล้ว
พี่มันนักเลงเกินไปพี่มา
ต้องเรียกเด็กกูแล้วล่ะ ต้าหุยต้าเฮียบเคลียร์ดิ แม่งแซวผมพี่เมื่อกี้แม่งโดนตบด้วย
นั่นแม่งเลยพี่
เฮ้ยใจเย็น ไปเคลียร์
ไม่ต้องเคลียร์พี่มาทำหัวหน้าเราพี่
เฮ้ย
เล่นพี่เล่นไปเลย
เราจะเคลียร์เอง มืออะไรของมึง
ไปเลยนะไปเลยนะ
ไปแล้ว
ไปเลยได้ไปเลยได้
นี่เป็นไงงูเขียวแม่งแพ้เชือกกล้วย
แกกูรู้นะว่าแขกโต๊ะไหนอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเล่นเป่ายางข้างล่างนะไป เล่นเป่ายางข้างล่างนะครับไปเล่นเป่ายางกันนะ
น่าเรียกมาเป็นภาระเลย
อะไรนะ <coughs> มาทำไมจะเลิกแล้ว
นิดนึงมันเอานิดนึง
โอ้โห
อาย ตำรวจระเบิดเถิดเทิง ครับ ศูนย์รวมตลกต้องโยโกะเท่านั้นเอนเตอร์เทนเมนต์
ครับผม
แต่ถ้าเป็นสถานความบันเทิงนะครับต้องยกให้ธนบุรีพลาซ่า ยังไงก็แล้วแต่นะครับหนวดโยโกะของเรา
ครับ
สรรสร้างแต่สิ่งดีมีคุณภาพ
ครับ
ตลกหลายคณะครับเดี๋ยวต่อจากพวกเราก็ยังมีอีกหลายๆคณะนะครับ
ใช่แล้วการเช่าวิดีโอแต่ครั้งคนจะเลือกดูนะครับว่า ทีมไหนให้ท่านได้บ้างครับ
ต้องเป็นยี่ห้อของโยโกะเท่านั้น
แน่นอน
สังเกตเฮียหนวดจะยืนอยู่หน้า master tape นะครับเฮียหนวดจะอยู่เงี้ย อันนี้คือเจ้าของตัวจริง
ครับครับ
เจอกับพวกเราม้วนหน้านะครับคงจะได้เจอกับพวกเราอีกนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ